สามสาวเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องเจมส์จิรายุจะต้องเป็นคนตอบเองกับประเด็นนี้น้องจะรู้สึกยังไง มาฆ่าณเดชน์จริงหรือเปล่า
ค่ะ ตอบแบบยิ้มๆด้วยนะ <laughs>
ไปเลยค่ะ
เจอกับพี่พี่พี่นพี่
ถ้าเจมส์
ครับ
เป็นบ้างตอนนี้กระแสความแรงตอนนี้
ก็ ค่อนข้างจะตกใจครับแล้วก็ปลื้มมากๆที่มีคนคนชอบขนาดนี้เพราะว่าพุทธิพัฒน์ก็ออกได้ประมาณสักสามอาทิตย์เองเนาะก็จบแล้วครับผม
อืม มีคนแบบว่าเรียกคุณหมอคุณหมอเลยไม่ได้เรียกชื่อเจมส์เรารู้สึกอย่างนี้ไหมครับ
ดีครับดีเพราะว่าผมว่ามันเป็นความสำเร็จในการแบบการแสดงของเราแล้วก็ปลื้มใจแทนแบบว่าแจ๋วพี่แหม่มที่ที่เขาพยายามทำออกมาแล้วก็ให้ทุกคนเห็นว่าตัวละครตัวนี้เป็นคุณชายจริงๆที่ที่ไม่ใช่ตัวผมครับ
เจ
มาแรงแบบนี้ก็โดนเป็นข่าวกับณเดชน์ครับว่าเรามาจำหน้าที่ณ
มา
อ๋อครับก็จริงๆแล้วพี่เขาก็เหมือนกับเป็นไอดอลผมอยู่แล้วครับเป็นเป็นแบบอย่างที่ดีในสังในในวงการบันเทิงแล้วก็ ทำให้ผมได้ได้เดินตามพี่เขาได้ด้วยครับผมว่าในจุดนี้มากกว่า
เขาบอกว่ามีเจมเหมือนเจมมาแบบฆ่าเกิดมาฆ่าณเดชน์เลยอะไรอย่างงี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เออ จะมาเปรียบ มีณเดชน์
โอ้ยไม่หรอกครับเพราะว่าพี่เขาขึ้นแล้วครับคือจริงๆแล้วผมก็ชอบพี่เขามานานแล้วด้วยครับผมว่าคงไม่ใช่แน่นอน
เราพอจะทราบข่าวนี้ไหมครับหรือว่าเราทำใจไว้แล้วว่าต้องเจอข่าวแบบนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ทราบไม่ได้ทราบมาก่อนนะครับผมใช่
อืม
แล้วพอรู้ข่าวรู้สึกยังไงบ้างครับในตัวในส่วนของเจมรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยผมว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับผมผมก็ไม่กล้าไม่กล้าไปเทียบกับรุ่นพี่เขาอยู่แล้วครับใช่
กลัวจะมีปัญหากันไหมครับเพราะว่าเหมือนคนจับมาโยงให้เราดูตลอด
อ๋อไม่ไม่มีไม่มีครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ได้ได้เจอกับพี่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 เขาบ้างครับก็เจอพี่เขาบ้างแล้วก็เอ่อได้ได้พูดคุยกันบ้างครับผม
ในส่วนของงานเห็นบอกว่าตอนนี้คิวค่อนข้างแน่นเหมือนกันแล้วก็งานอีเวนต์ก็มีติดต่อมั่ง ยัง
ก็ก็ตอนนี้ก็เริ่มพูดก่อนเลยว่าเมื่อเมื่อปีที่แล้วครับผมผมพลาดที่มาทำละครแล้วก็ได้มีโอกาสแบบ drop เรียนไปก็เลยไม่ไม่เรียนปีที่แล้วครับปีนี้ก็เลยก็เลยมาเรียนแล้วก็มีละครอีกมีละครเรื่องนี้ครับผม
ครับ
เขาบอกว่าเราเป็นแบบอย่างที่ดีกับนักแสดงอะไรอย่างนี้ไม่รับงานอีเวนต์ในคนยกย่องเรา
ก็คือ ที่ดีก็คือไม่รับงานอีกเออ
โอ้ยคงจะเป็นเรื่องของพี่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 ทีมงานผมที่เขาจัดการมามากมากกว่าครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ไปบอกพี่เขาว่าผมอยากเรียนครับเพราะว่าปีที่แล้วแบบว่าผมผมพลาดมากจริงๆที่ที่ที่ drop เรียนไป
ภูมิใจเอ้ยภูมิใจไหมครับที่แฟนๆเห็นว่าเราเป็นคนที่ดีทั้งที่แบบว่า แบบเออไม่ได้ทำตัวเหมือนเรา
ครับ ก็ก็ต้องก็ต้องก็ต้องเอ่อก็ดีใจครับแล้วก็ขอขอบคุณเขาด้วยที่ที่แบบว่าติดตามผลงานผมมาตั้งแต่มีบางคนก็ตั้งแต่ผมยังไม่ได้ออกละครก็มีก็ติดตามจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ
อันนี้เจมเป็นคนไปเลือกเองกับผู้จัดการหรือว่าผู้จัดการคนจัดการให้ครับ
เจ
อันไหนครับ
เรื่องที่เราไม่อยากออกอีเวนต์
คือเรื่องจะเรียน
อ๋อเป็นพี่เขาจัดการคนเดียวครับใช่แล้วก็มาแล้วก็มามามาบอกผมว่าเหตุผลแบบอะไรยังไงครับแต่ส่วนมากก็เป็นพี่เขาจัดการหมดครับ
แล้วอย่างนี้อย่างนี้คิดยังไงบ้างคะเพราะตอนนี้เราก็ดังแบบอย่างดาราคนอื่นเขาคือเหมือนประมาณว่าน้ำขึ้นให้รีบตักแต่เรานี่ไม่
ไม่แต่ตอนนี้ผมอ่าผมอ่าอยากอยากอยากเรียนจริงๆครับแล้วก็อยากทำละครจริงๆ
อืมแล้วอย่างนี้งานอีเวนต์อะไรอย่างนี้พอแบบว่ากระแสค่าตัวอย่างนี้เพิ่มไหมครับ
ก็ก็คงคงคงไม่ได้อัพครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมผมก็ผมก็มีงานอีเวนต์บ้างครับ
อื
อ่าผมว่าผมผมผมก็มีงานอีเวนต์บ้างก็คืองานงานที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมผมผมก็ยังไปอยู่ก็ยังเจอผมได้อยู่ครับ
ครับเยอะไหมครับ
เรียกว่าก็เจอใน
ตอน
เจมส์เยอะไหมครับ
ตอนนี้มีตัวเดียวครับพรีเซนเตอร์
แล้วมี
อืม
ครับ
คนติดต่อมาเยอะไหมครับ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าแต่ก็มีมีบ้างครับตามตามที่พี่เขาบอกครับ
ตั้งแต่ผู้จัดการเราลงอินสตาแกรมวันนั้นไปได้มีแบบว่าทางงานอะไรติดต่อมา
feedback เป็นไงบ้าง
เอ่อผมผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันครับจริงๆก็มามาถ่ายละครเกือบทุกวันครับทำงานทุกวัน
โอเคอย่างนี้มองว่าตัวเองถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ดวงใหม่ของวงการได้ไหมคะ
โอ้ยก็คงยังไม่ขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ก็ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ครับแล้วก็แล้วก็อยากทำแบบว่าอยากให้ทุกคนว่าคอยติดตามผมเรื่อยๆเพราะว่าก็ยังอยากเล่นละครต่อไปเรื่อยๆครับก็อยากให้ทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมเรื่อยๆครับ
รับมือไว้ยังครับคนต้องจับตามองเราเยอะเลย รับมือ
<laughs> ก็ก็ต้องก็ไม่ก็คงไม่รับมือยังไงครับก็เราก็ทำตัวปกตินี่แหละครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
นอกจากณเดชน์แล้วตอนนี้มีคนบอกว่าเจมีโอกาสแบบว่าดังไกลถึงขนาดมาริโอเลยจะมีโอกาสดังแบบ go inter ขนาดมาริโอเลยไหม
โหยก็ก็ต้องรออ่าทุกๆคนคอยสนับสนุนผมเลยครับจริงๆแล้วแล้วก็เป็นการวางแผนของพี่ๆแบบอ่าพี่บิ๊กผมด้วยพี่พี่ผู้จัดการผมนะครับ
มี plan จะ go inter ไหมครับมีใครติดต่อไหมถ้าจะแบบ
ก็ตอนตอนตอนนี้ก็ยังครับเท่าที่ผมรู้ยังเลย
เหมือนตอนนี้เรามีแฟนคลับที่จีนแล้วด้วยเราได้มีโอกาสได้เห็นหรือยัง
อ้าว ยังยังเลยครับมีที่จีนแล้วครับ
อืม
อ้าวเหรอ
ปลื้มไหมปลื้มไหม
ดีใจดีใจครับดีใจที่ที่มีเอ่อมีมีแฟนคลับต่างประเทศเนาะทั้งทั้งที่แบบผมยังเล่นอยู่ในไทยอยู่เลย
เออ
ครับ
ยิ่งว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสาร
ใช่ใช่ครับตอนนี้ก็เริ่มมีมีอย่างเงี้ยครับมีงานละครงานอะไรเยอะขึ้นก็เลยทำให้ทำให้ต้องต้องทำงานก็เลยยังยังไม่ค่อยได้เช็คอะไรมากครับ โอเคครับขอบคุณครับ
เจมส์เดี๋ยวพี่ขอสองคำถาม
ครับ
ดาราดังๆส่วนใหญ่ก็ต้องรับอีเวนต์
อ่า
เพราะว่ามันเป็นแหล่งนอกจากละครได้แล้วคือต้องบอกว่าอีเวนต์ได้เงินเร็วงานสบายแป๊บเดียวจบ
แต่ว่าไอ้ลำพังได้เงินเร็วงานสบายมันก็ใช่ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีเวนต์จะทำให้เป็นตัวเชื่อมระหว่าง
อืม
เอฟ ซี กับเจมส์จิมากยิ่งขึ้นเพราะเขาบอกว่าบางทีไปถ่ายตามกองละครอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้เข้าไปคุยเพราะว่าน้องก็จะทำงานไงทีนี้ว่าไปอ่อกอีเวนต์แหมจะไปถ่ายรูปไปขอลายเซ็นไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไง
ได้เจอกัน ใช ค่ะ มันจะเหมือนเป็นช่องทางของแฟนคลับนะคะถ้าเกิดเป็นเป็นส่วนอีเวนต์
อืม ค่ะแต่ว่าอันนี้น้องเนี่ยดันไม่ออกอีเวนต์แล้วทีนี้จะไปเจอน้องได้ที่ไหนล่ะและสาเหตุที่แท้จริงทำไมถึงไม่ออกอีเวนต์เนี่ยหลายคนก็พูดคนนี้ก็พูดไปว่าอย่างนี้คนนี้ก็พูดอย่างนี้คนนี้ก็ตอบอย่างนี้แต่เคยถามน้องบ้างไหมว่าทำไมน้องถึงไม่อยากออกอีเวนต์
อืม ค่ะ ก็นั่นสิต้องไปถามน้องเจมส์จิแล้วค่ะตกลงว่าทำไมถึงไม่ออกอีเวนต์
เออทั้งหลายทั้งปวงโยนเข้าอันนี้แหละ
อืม
<laughs> มันยากนะ
ด้วยนะอย่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคิดถึงจุงเบย
โอ้ยคิดถึงมากเลยคิดถึงมากโอ้ย
รอแล้วอ่ะไม่ได้แบบคือดังแล้วอ่ะเกรงในการสัมภาษณ์พี่เจมส์จิ
โอ้ย จริงเหรอ
จริง
ผมเนี่ยตกใจมากกว่าที่แบบว่ามีคนแบบรู้จักมากขนาดนี้เนาะ
คนแบบชื่นชอบมากค่ะ เอาพูดถึงฉากวันนี้ก่อนเป็นไงบ้างคะเห็นเวียงเวียงอยู่เมื่อสักครู่
ก็ก็ก็เป็นฉากที่เหมือนกับว่าเราจะมาหาคนที่เราชอบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาแบบว่าเวียงเวียงคนนี้นิดนึงก็มีมีบ้างครับโอ้โหคนเยอะมาก
พี่เจมส์สิ
ตกใจตกใจ
ตัวเองฮอตไปเปล่ากลัว
มามาถ่ายละครมาถ่ายละคร
ค่ะ เนาะก็ในเรื่องนี้คือกับพี่บีมจะเป็นพี่น้องกัน
คือจริงๆแล้วก็ก็ก็เป็นพี่น้องซึ่งไม่ใช่พี่น้องจริงๆครับเหมือนกับพ่อรับมาเลี้ยงแล้วก็เหมือนกับเราจะมาแบบกัดกันตลอดมีว่ากันตลอดแล้วก็เถียงกันตลอดครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วพี่พันธุ์ก็เลยต้องมาลองรับอารมณ์นิดนึง
ใช่พี่พันธ์ก็มามาเป็นติวเตอร์ซึ่งแบบว่ารองรับอารมณ์จริงๆเลยจริงๆแหละ
ค่ะซึ่งในเรื่องเราเป็นนักแข่งรถด้วยนะอย่างเช่นวันนี้
ใช่มีมีเสื้อแจ็คเก็ตมีเสื้อบูทมีอะไรเต็มหมดเลยแล้วก็เป็นเป็นนักแข่งรถอะไรเงี้ยครับเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์
อยากจะซ้อนด้วยทำไง
แต่งตัวเป็นสกอตไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ไหมเราไม่หมวกนะ
แต่งตัวมาเลยนะวันนี้เต็ม
เพื่อ เจมส์จิเลยค่ะ
อืม
พูดถึงชีวิตที่เปลี่ยนไปของเจมส์จิเป็นไงบ้างพี่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เจมส์จิตัวเองคิดไหมอ่ะ
ก็ ก็ก็ตกใจตกใจมากครับที่พอละครออกแค่แค่สามอาทิตย์เนาะตอนผมจริงแล้วมีแค่สามอาทิตย์แล้วก็จบเลยแล้วก็ตกใจมากที่มีคนติดตามแล้วก็ชื่นชมขนาดนี้ครับ
ค่ะเห็นว่ายอดทุกอย่างที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กของพี่เจมส์จินี่พุ่งอย่างรุนแรง
โอ้ยต้องแบบว่าเรียกว่าขอขอบคุณทุกๆคนดีกว่าครับที่มาคอยให้กำลังใจนี่ขอบคุณพี่แจ็คดีกว่านี่ที่แบบว่า มาคุยกับผมตั้งแต่แรกๆเนาะที่ยังไม่ดังเลย
โอ้ยตอนนั้นก็ดังอยู่นะ
อืม
ตากวาง <laughs> กับเบลล่าหลายคนแบบว่า
ครับ
เออบางคนเป็นคู่จิ้นเนาะแต่บางคนก็คิดว่าแบบตัวเองชอบกันจริงเลยไม่ว่าจะออกรายการรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ก็ผมดีใจครับที่ที่มีคนคนมองว่าในละครเป็นเหมือนกับคู่รักกันจริงๆ
อ่า
อันนี้ก็ hap ก็นี่ก็ hap happy ครับผมว่าก็ดีใจแล้วแต่ว่านอกจอก็เป็นเรื่องของการทำงานมากกว่ามากกว่าครับ
อ่าค่ะโดยเฉพาะฉากอาทิตย์หน้าจะลงคูกันแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับมีลงคูลงคลองแถมเข้าเรือนหอกันด้วย
ค่ะแล้วก็เห็น <laughs> จอหัวนมสีชมพู ของตัวเองด้วย
ตายแล้วโอเคโอเค
ค่ะก็เป็นฉากอีกฉากหนึ่งที่ฟินใช่ไหม
ครับใช่ก็เป็นเหมือนกับว่าจุดจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องครับเพราะว่าถ้าใครใครพลาดไปเนี่ยเสียใจแน่นอนครับ
ค่ะก็ติดตามดูได้อีกสี่สี่เบรก
ใช่ครับซีเบรกแล้วก็ติดตามชมรัชชานนท์ต่อไปด้วยนะ
ค่ะอ่าพอ ดังแล้วเนาะพูดได้เลยเนาะ แล้วคุณก็
ก็
ดังมากจริง
โอเคโอเค
หลายคนเปรียบเทียบตัวเองกับพี่ณเดชน์รู้สึกไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วพี่เขาก็เหมือนกับรุ่นพี่ในวงการบันเทิงมากกว่าครับแล้วก็ ผมติดตามผลงานพี่เขามานานแล้วแล้วก็เหมือนกับพี่เขาเป็นแบบอย่างในในวงการบันเทิงที่ให้ผมเดินตามได้ผมว่านี่เป็นเป็นสิ่งนี้มากมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะมีถึงขนาดบอกแฟนคลับส่วนหนึ่งจากณเดชน์จากหมากมาเชียร์เจมส์อะไรเงี้ย
โอ้ยคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับก็ก็เหมือนกับว่าก็มีคนชื่นชอบแล้วก็คนติดละครมากมากกว่าครับ
ค่ะแต่ว่าเราก็ทำงานของเราเนาะ
ใช่ทำงานของเราไปครับ
อนาคตเจอกันทำงานกันได้เนาะ
ใช่เพราะว่าผมก็เคยเจอพี่ณเดชน์ตั้งแต่ตอนแรกๆเขาด้วยครับแล้วก็ได้ได้พูดคุยกันบ้างแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะปิดท้ายตัวเองบอกว่าจะมีละครกับยาย่าด้วย
อ๋ออันนี้ยังยังไม่แน่ยังไม่รู้เลยครับใช่เพราะว่าต้องเป็นทางทางผู้ใหญ่มากกว่าครับ
อยากร่วมงานไหมคะพี่ยาย่าปะพี่
พี่พี่ยาย่าครับแก่กันมาสักสองเดือน ครับก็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 ยังอยากทำงานในวงการบันเทิงครับแล้วก็ร่วมงานกับทุกๆคนด้วย
ค่ะ
ครับ
ล่าสุดภาพยนตร์ได้ยินพี่อุ๋ยนนทรีไทม์ไลน์เท็จจริงไงบ้างคะ
จะผมก็ได้มีโอกาสไปไป cast ครับคือจริงๆแล้วก็ไป cast กันร้อยกว่าคนเนาะวันนั้นอ่ะก็มีคนไป cast เยอะมากแล้วผมก็มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งที่ไป cast หนังเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็พี่อุ๋ยเขาก็ลองคุยว่าจะเป็นยังไงบ้างเรื่องคิวเรื่องการทำงานเป็นไงบ้างก็ลองคุยคุยกันบ้างแล้วครับ
ค่ะอนาคตเนาะค่อยว่ากัน
ใช่ก็ต้องเขาว่ากันเรื่องหนังเนาะ
ค่ะท้ายที่สุดฝากถึงแฟนคลับพี่เจมส์จีหน่อยเยอะมากจริง
ก็ ก็ฝากนะครับต้องขอขอบคุณก่อนที่ทุกคนแบบว่าคอยติดตามผมแล้วก็ ติดตามผมแบบว่าเยอะขนาดนี้คุณชายพุทธิพัฒน์แล้วก็ไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนแบบว่าเห็นผมแบบแล้วก็มีคนเยอะขนาดนี้เนาะในในในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเรื่องต่อไปด้วยนะครับคุณชายรัชนนท์และคุณชายรณพีแล้วก็เรื่องนี้เลยของผมเอง
ๆใช่รักสุดฤทธิ์ค่ะ
รักสุดฤทธิ์ครับผมอืม
อย่าลืมเขาด้วยนะ
ไม่ลืมไม่ลืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ